กินเพียงหน่อยก็อร่อยเต็มคำกินได้ทุกยามทุกที่ทุกเวลาทำไว้ทำงานนักเรียนนักศึกษาอย่าลืมพกพาขนมปังโกเบเด้อค่ะเด้อค่ะเด้อค่ะ เติมพลังด้วยขนมปังรสดีแซ่บอีหลีอร่อยเกินราคาเพียงแค่ทุกไม่ต้องเสียเวลาเพิ่มคุณค่าให้กับตัวเองนะครับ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  แกปุ๊บกินปั๊บรับรองแซ่บอีหลีของเขาดีของหวานเสียงอีสานจึงแนะนำแซ่บเต็มคำรับรองกินได้ซื้อของบ่อายใจซื้อให้หมู่ให้พ่อให้แม่ก็ได้ได้บุญหลายเด้น้องพี่น้องเอ้ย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  แก ก็ต้องเปิดเปิดซองก็พอที่ได้พบพอของอร่อยโดนใจขนมปังโกเบมีขายทั่วไปพี่น้องหญิงชายกระเทยกระซื้อได้ค่ะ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  ขนมปังโกเบตอิ่มคุ้มเต็มคำ นี่คือสิ่งดีๆจากขนมปังโกรเบตอิ่มคุ้มเต็มคำผู้สนับสนุนทีมงานเสียงอีสานในฤดูกาลนี้ค่ะ ฝากพี่ตอนน้องไว้น้ำแนกกันแล้วกันนะคะ หาซื้อได้ค่ะที่มินิบิ๊กซีโลตัสเอ็กซ์เพรสและร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศค่ะ
หลายหลายจนบ่ได้รายงานโต
ค่ะนี่ยังบ่ทันได้เบิดเลยค่ะออกมาบ่ทันได้เบิด
อันแม่น้ำพุแม่นบ่
แมนค่ะ
โอ้แม่น้ำพุบ่ท่านได้ถามข่าวซ้ำเขาไปแล้ว เอาจ้องไว้แต่แม่น้ำนกเนาะ
อันสิล่ำน้ำใดสิล่ำน้ำใด
เอาเสียงไปล่ะ
มันก็หกทุ่มแล้วเดี๋ยวนี้
ขอบคุณขนมปังโกเบตแล้ว ขอบคุณเครื่องดื่มคอมมันโดทุ่มให้สุดไม่หยุดทำ
กะหังวาอยู่ดอก
มานี่มานี่
จ้า
เอาคือคือแท้
คือหยัง
คือแม่ยายย่อง
มีอยู่แนวเดียวว่าท่านคือ
แนวไหน
ตาย สวัสดีเที่ยสองพี่น้องชาวว่าปีสุโขสุคนเนาะแม่เนาะเออ
ออกมาลบไปลบมาอยู่ตั้งแต่หมู่เก่าหมู่ใหม่บ้านออกก็มีแหม่
ลบ บ่ท่านออกก็มี
เออมาหลายคักหลายแน่แท้
กองกันยี่เล่ปานบักเงาะเนาเดี๋ยวนี้ซุ่มหมอลำด้วยทั้งหลังเนี่ย
ยังรับสมัครอีกอยู่
ยังรับสมัครอีก
แม่เนี่ยหน่อยว่านี่ยังบ่พอ
เออ
เออผู้ใดมั่นใจว่าเสียงดีรูปล้อกับมาโลด
อืม
หรือว่างามกับมาเออโชเฟอร์คนขับหลอกขับรถคนบอกคนว่ารับเบิด
รับเบิดรับเบิดพิเศษสำหรับผู้ตกงาน
เออ
แมน
กูได้จากมาอยู่มาสั่งน้ำกันมาเด้อ
ไปเขากู ขนุจักว่ามันใส่ยากจักว่าใส่มาอย่างอีหลากอีเลียก็ดอกสูตรกูละเงิดละ เท่าว่าโยสมเท่ากูจังหวะ
เอาหมอ
แล้วมาบังเจ้าของ
หมอกี้ลูกไปไปใส่นอคือบ่มาโจมกระโปรงซอยแม่เนาะ
เอารถโยมาใส่เอาเด้อนั่น
เออคุณหมอจี้ไปใส่บุนี่
เออ
ลืมหน้าที่เจะคล้าของแล้ว
อยู่รอม่าน
เออ
เดี๋ยวนี้ขึ้นมาเป็นผู้จัดการ
นั่นละ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอัน
เฮ้ย อันไหน
<laughs> ปอบกินจีนมึงเอ้ยกูเบิ่งในโทรทัศน์กูว่ามันพยายงมาเกิด
เอาอันนี้ร่างอะไรวิญญาณซื่อๆเออ
ร่างอันใดวิทยาน ของพยายง
ของพ่อยยงซื่อๆเออย่ายหาตัว
อันนี้ไม่ไงหา ง่ายหาเออเอาขอบคุณหลายๆครับ
โอ้คน ขอบบุญขอบคุณที่มากินมาท่านน้ำพญายสลีเด้อ
จ้า
เราบ่คอยมักเงินไปได้ดอก
มาจากอำเภอพยัคฆ์มาจากอำเภอพยัคฆ์
เออเออโอ้คนเฮาเนี่ยเนาะ
ครับอืม
ขอเสียงคนจะถือเลขงวดที่มาได้แล้ว
จ้างก็บ่ถือแล้วผู้ใดผู้ซื้อเจ็ดสี่เก้า แน่ สัตว์ตัว
ฝันเอาโลด เออฝัน
<laughs> อันเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยถามเจ้าเนี่ย
อืม
อันแม่นกเราก็ลองร้องเพลงมนมนกันนั่งเสนอโยขนมปังโกเบเจ้าโฟเฟเวมาอย่าง
เดี๋ยวนี้มัดเวลาพี่น้องสิมวนสิเซินแล้ว
เออ
เวลาของเสียงอีสานนั่นเบิดไปแล้วสันนี้เดี๋ยวนี้
เอา
เดี๋ยวนี้มันเป็นหน้าที่ของเลี้ยงอีราน
เจ๊ หน้าที่ของเลี้ยงอีลัน
แมน
เลี้ยงอีลันกับมา
มาหมูนี่
วงไงบ่
โอ้ยสาม
ฮะ
สามสาม
สามวงไง
บอสามคนสี่คนอยู่ทั้งหลังที่เราจะออก
โอ้ย เสียงอีสานตั้งแต่หางเครื่องก็ล้นเวทีพระเอกนางเอกก็ล้นเวทีมีแต่คนงามๆรอๆสวย
หางเชือก เดี๋ยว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 โทรศัพท์เขา
ๆโทรศัพท์
โม่ข่อยมันเสียมาเบิ้งเขาไหนบ่
โอ้ เฮ็ดยังไง
ระบบสัมผัส ฮัลโหล โอ้อันพ่อใหญ่ตันตี
ตั้งใจอยู่นี่
เอาตันทุ่มไปน้ำกันก็พ่อใหญ่ยงนั่นล่ะ เสียงอีสานเสียงอีสานเหรียญอยู่ว่าปี
เออ
ห่างทางปากทางเลย
เออปากทางมาแดง
เออมวนมวน
อืม
บ่ผู
ฮะ นี่ยังก่อ
มวนเออเออเออคนหลายหลายตัว บัตรลอยเศร้า
อันเออลอยเศร้า
หน้างานนั่นลอยเศร้า
เออ
หน้างานคนอ่ากระเทยเนาะเก้าสิบเก้า
ฮะ
ผู้เฒ่าเก้าสิบหก
ไม่อย่างว่าเนี่ย
เอาคนเขามาเบิ้งเนี่ยล่ะ
โอ้
เออเออคิวงานหลายหลายตัว
นั่ง
มื่อนี้เล่นแจ้งเล่นแจ้ง
โอ้นั่น
เขาเปิดไฟ เออมาโลดมาโลด
เล็ด โอ้ยน้อง
เป็นตะเบิ้งตะตะโลขอละละ
โอ้ย
แนวอื่นก็ทั่วไป
เออเออ
หางเคียงสิหลายใส่เนาะ เอามาเบิ้งโลด
อ๋อ
แต่ย่ำคัดเรียกทหารนั่นกูว่าเหลียบ่พ่อยี่สิบคน
เป็นยัง
มันไปคัดเรียกทหารเบิดแล้วหางเคียงผู้ยิ่ง
คัดเรียกทหารแสดงว่าผู้ชายตัว
ผู้ใส่นั่นแล้ว
ผู้ชายจังไหนเต้นอยู่ทั้งหน้านี่มีแต่ผู้หญิง
ผู้ยิ่งจะได้ค่อยชอแขนนี่ไม่ช่างเอา
จะนี้จะไปหูจักปันนั่นอยู่
ขึ้นว่านี่แหละมันนอนอยู่ใกล้ๆกันกับข่อยเนี่ยตัว
พี่น้องพ้นสนใจว่าคำว่าพ่อใหญ่ตันพ่อใหญ่ตันนั้นมันไผพ่อใหญ่ตัน
พอจะตัดนั่นจะหาปลาเน่า
ยายหาปลาลาเน่าพ่อเล่นหลวงพ่อ
อืม
ในเรื่องห้อยปัดดำ
เดี๋ยวนี้พร้อมแล้วเรื่องอิหร่าน
เสียชีวิตแล้ว
เออ
ฮะ
พร้อมแล้วเรื่องอิหร่าน
เรื่องอีลัน
พร้อมแล้ว
โอ้ยเขาฮิต
แดนเซอร์เจ้าจักคน
แดนเซอร์เสียงอีสานนี่มีอยู่สองร้อยกว่า
สองร้อยกว่า
ร่วมกันยังสมัครอีกอยู่
ของมุข่อยกับสองร้อยกว่า
สองร้อยคน
เออถ้าเบิ้งรถเปิดดนตรีมาเลยเอาพี่น้องเบิ้งหางใจแล้วหามแลบรีบปีนตาใส่เป็นเด็ดขาด
อีนี่เนี่ย เอามามาเอาหางเครื่องอีลันเรื่องอีลันมาเบิ่งดู
เอามาเลย
มันแม่นดีดีหางเครื่องเรื่องอีลัน
เอาเต้นลูกเต้น
โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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 
แม่หยังเย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กอันออกมาละไห้รถ
โอ้ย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 
โอ้ยตาย
โอ้ย
ไห้เฮ็ดหยังบ่ไห้เฮ็ดหยังลูก อันนู้นเปียงบ่เต้น
แม่
แม่หยัง
หนูหนูย่านความสูงหนูลงน้ำมูบ่ได้
ย่านความสูง
จ้า
หมูเวียนมันคืออยากต่ำอยู่สั่น
อยากจำเลยละมันได้บายจะเขาอยู่น่ะนะ
เอาขึ้นมาแม่มันยังป้องกลางกันมึงย่านความสูงนั่น
เอาแต่อีกสองตัวนี้เราบอกหนูออกป้องกลางป้องกลางเอาสิแม่แม่
เออมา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 
น่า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 
โอ้ยเนาะ
ส่งผมมาเห็ดหัวเสียบแต่ยี่หาม
อัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้ถามก่อนถามก่อน
ถามนะ
อันนี้หางเครื่อง
เออหางเชียง
อันนี้ได้ไปยังเนี่ย
อันหัวหัวมัน
หัวเครื่อง
จ้า
เออ
อีนางเอ้ย
อืม
กูพ่อขอบอกได้เด้อลูกเด้อ
เนี่ยครับ
อย่าไปนอนอยู่ใกล้เงากล้วยเด้อ
เป็นหยังพ่อ
เขาจะว่าขี่ขึ้นขากแม่ใคร
ยืนเรียกกันแล้วมันคือใครหำ ขวบ
คือคือหยังก่อน
คือใครหำเลย สุจะไปทอดกัน เอาออกมาแล้วเต้นสู้พี่สู้น้องเบิ้ง
เออ เออเออเอาเอาลองมาดูที่เออมัน การพอกเพียงของหางเครื่อง
เอาดนตรี
เอ้า
ศิลปินทุกสาขาพาให้สุข ถึงจะทุกข์ก็แต่กายใจไม่เหงา ถือเป็นจิตวิญญาณคนอีสานบ้านของเรา
เออ
ฝากลูกเจ้าได้จดจำเป็นคำ
จ้าเออ เจ้าเอาสเต็ปเอาสเต็ป เออเอ้ย โอ้
หยุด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 
ช่วย หยุด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่อยากนั่งไม่อยาก
ห่วย
เป็นอย่างอื่นก็ลังมวน
ประกาศโซ่ว่าอลังการเต้นเต้นกับเต้นซื้อๆว่าเปลี่ยนชุดเนาะพี่น้องสิพ่อความอลังการติแม่
เออ โอ้สิเปลี่ยนชุด
เปลี่ยนชุด
เอาเปลี่ยนชุดมา
เอาเปลี่ยนชุด
เอาพี่น้องสิได้เบิ้งกับสุดโซ่ต่อไปของทีมงานเล็กอีลานสิเป็นการเปลี่ยนชุดเดี๋ยวพี่ให้น้องเบิ้งพี่น้อง
อ่า การธรรมดาเนี่ยมันต้องมีการเปลี่ยนชุดทุกเพลงแล้วจะเอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย
เอาชุดเปลี่ยนชุดโพดแม่ชุดแนวไหน
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ไม่อย่างเลย
ใส่กูบอกสูเปลี่ยนชุดสูก็ใส่ชุดเก่าอยู่
โอ้โอ้โอ้มัน
เปลี่ยนชุดแปลว่าเปลี่ยนกัน
เออเปลี่ยนกัน
โอ้ มันแลกกันมันแลกกัน
เออเอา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 โอเค
ว่า กระชับเสียงอีสานตอนที่ลงทุนตัดชุดหาตะแตกยังตัดล่ะ
เออเอา
อันเดี๋ยวเดี๋ยว
อาจารย์เฮ้ย
อันเจ้าคือโบเปลี่ยนสัน
ฮะ
เจ้าคือโบเปลี่ยนคือเขา
ว่าสิไปเปลี่ยนน้ำมูได้จังไหน บักเอวเขาทับโกขากว่านี้
โอ้โอ้โอ้เอาเอาเอา
เอาดนตรี
ดนตรีมาเพลงใหม่จุด
นี่คือคอนเสิร์ต เรื่องอีลานมินิมาร์ท
เออ โอ้ย แม่มึงท้อง
อ่ะหยุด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 
หยุดหยุด ไม่ยังอีกเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นยังอีกเลย
นมข่อยตกกู
นมตกโอ้ย
นมหามันโกมันถงกาแฟ
โอ้ย
มันเป็นอย่างมันต้นติ
มันตก
มันหัวแหละ
โอ้ โอ้ย
แม่
ไม่ยังอีก
มันต้องพ่อความอลังการก็นี่เด้
ร่างการก็นี่อีกเดี๋ยวนี้
จ้า
เพชรจังไหนลูก
หนูว่าเปลี่ยนชุดอีกซะ
เออเปลี่ยนชุดเอาแค่มันอลังการ
เอาเปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุด
เปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุด
อืม
เปลี่ยนชุดอลังการ
โอ้
ชุดแม่มาหมอดจอกัน
แม่มึง เดี๋ยวบังขาพี่น้องเอ้ย กูว่ามันต้นตัน
ขาอีนี่มันคือพะโลอยู่ในหมอบางแรงเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวขอโทษนะ หันหันหลังให้พี่น้องมึงเนี่ย
อีหยัง
หันหลัง หันหลัง
อีหยังพ่อ
ภาษายังหลังอีนั่น
โอ้ยพี่น้องเอ้ยแต่มือนี่เป็นต้นไปเขาจะเช่ากินข้าวขาหมู
นี่แหละมันเถื่อคำโบราณเพิ่นว่า
มาหยัง
เออ
กกไม่ใหญ่งำหน้า
เออ
เออ
กกขาใหญ่ง